อันจริงก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีนะโยมนะถ้าใคร เป็นโรคเป็นภัย <laughs> มองในแง่ดีนะมองในแง่ดี ถ้ามองในแง่ไม่ดีมันก็ไม่ดี เออ โรคใครไม่อยากใครก็อยากเป็นโรคเป็นภัยนะเนี่ยนะใครก็อยากทุกข์ใครก็อยากเจ็บนะแต่ว่ามองในแง่ดีแล้วมันทำให้เรา เอ่อเขาเรียกว่า คลาย นะ คลายความยึดมั่นถือมั่นไปได้เยอะนะ ช่างมึงช่างมันที่ผายกูก็ไม่เอาอะไรนะ นะ บางทีมัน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 ทุกข์อ่ะ นะ มันทุกข์เพราะสังขาร เออเมื่อสังขารไม่ดีพายใจทุกข์ไปด้วยทีนี้เออ มันเรื่องจริงนะโยมนะเออใครเป็นโรคเป็นภัยเป็น สังขารไม่เอื้ออำนวยไม่สมบูรณ์ลอง เออ เหมือนอาตมาในที่แรกก็ไม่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 ลึกซึ้งอะไร คิดว่าร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ แต่ร่างกายมันแข็งแรงสมบูรณ์จริงแล้วตอน มันก็ยังแข็งแรงยังสมบูรณ์อยู่ ตอนนี้ไม่ไหวโยมเดินก็ยังก็ไม่ก้องแง คล้ายๆมันมือไม้เรี่ยวแรงมันคล้ายๆมันถอยลงมาตั้ง น่าจะแปดสิบ น่าจะอยู่ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เต็มร้อย อืม สงสัยต้องหาอีกร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเต็มร้อยเปล่า ไม่เกี่ยวนะ งงใหญ่เลยทีเนี้ย ใช่ แต่จริงมันเป็นเรื่องดีเรื่องดี ภาวะมันเป็นเรื่องดี สำหรับตัวอาตมานะจริงๆไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ามันจะ พิจารณาอะไรอย่างเงี้ยเราปล่อยไปตามวิถีทางของมันอะไรอย่างเงี้ย พอเราได้ไปเจอกับเหตุที่เราเป็นที่เราได้ประสบมา เราก็ได้ไปพิจารณามันหลายอย่างหลายเรื่องหลายอย่างหลายเราเออ เรื่องร่างกายแล้วบ้างเรื่องคนรอบข้างเรื่องโอ้หลายอย่างทำไมต้องมาเข้า กูนี่จะบ้าแล้วคนเบื่อที่หาย ไม่อยากกูเจอกูเจอคนเลย ตายตายไปเลย พอจะปรับตัวได้ก็โอ้โหนานเหมือนกันนะ ทีเออใจมันพอพอร่างกายมันไม่สมบูรณ์แข็งแรงมันเป็นนั่นเป็นนี่ปุ๊บมันก็หงุดหงิดคอยให้เราเศร้าหมองไปด้วยอืมอย่างที่ เอ่ออย่างที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเทศน์เนาะแล้วเราจะทำยังไง เออ เราจะทำยังไงถ้าหากว่าเราเจอประสบการณ์แบบนี้ เออเจอประสบพบแบบนี้ แต่ยังไม่ตายนะเออนี่แค่แค่แค่ ไปเจอแบบนี้เราจะทำยังไงได้เออจะทำใจยังไงผู้มีระวังใจ วางใจไม่ได้ หลวงปู่ท่านก็เลยเน้นนะเน้นในเรื่องทำทำเรื่องกรรมฐานเรื่องพุทโธเรื่องอะไรก็อะไร เออคนบางคนเราไปเข้าโรงพยาบาลแม่ เออนึกถึงพระไว้นะ สัมมาอรหังสัมมาอรหัง เออพุทโธพุทโธ ไม่รู้พุทโธพุทโธได้ไงก็ปีชาติไม่เคยเข้าวัด ขนาดขนาดเราเข้าประจำนะยังเออบางทียังลืมพุทโธเออยังเออบางทีเวลาเวทนามันเข้าหนักๆขึ้นมา มันเจ็บมันป่วยขึ้นมาโอ้โหพุทโธมันต้องเอาไม่อยู่นะโยมเออไม่รู้วางใจยังไง เราถึงจะเราถึงจะรู้ว่าเราจะวางใจยังไงถ้าเราก็จะเจอประสบแบบเจอจังๆอย่างเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เจอก็อาจจะยังไม่เข้าใจไม่รู้เออเราจะวางใจไงวะ คนที่เจอโอ้โห แสดงว่าถ้าถ้าถ้าเคยปฏิบัติมาก็อาจจะมีแนวทางอยู่เออ เหมือนเรานอนกลางก็ตอนกลางคืนนะ บางทีนอนไปนอนมาก็นอน หายใจเข้าหายใจออกโตพุทโธพุทโธไปก็หลับไปเหมือนกันนะหลับเออหลับไปแล้วไหนก็ ปล่อยนะ เหมือนไปเยี่ยมพระเดชพระคุณหลวงปู่ตอนท่านอยู่ที่มอดอ ถามหลวงปู่ว่าเป็นไงบ้างโอ้โหปวด นอนไม่ไหวนอนไม่หลับปวดมาก แต่หลวงปู่ท่านโอ้โห ใจท่านนี่ไม่เคยมีปากบ่นเลย ไม่เคยมีปากบ่นให้ลูกหลานให้ลูกศิษย์ได้ยิน ว่าเจ็บบ้างปวดบ้างนี่